สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะ วันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด at เอ เอ็ม บี ไทย ศูนย์สี่ สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ at เอ เอ็ม บี ไทย ศูนย์สี่ ค่ำคืนวันอังคารแบบนี้นะจ๊ะตีหนึ่งครึ่งนะ ไปกันที่ไบรตันเลยอันดับ เจ็ด ของลีกเนี่ย พบกับบ๊วยอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์หรือว่าเจ้าป่านั่นเองนะ โดยนกนางนวลอย่างไบรตันชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม จากห้านัดล่าสุดฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่อีฟอเรสต์เจ้าป่าหนักกว่าอีก ห้า นัดล่าสุดไม่ชนะใครเลยเสมอได้ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สี่ เกม คู่นี้ head to head ห้านัดล่าสุดเจ๊ดำไปหามาส่วนมากเจอกันในแชมเปี้ยนชิพนะฟอเรสต์ชนะ สอง แล้วก็เป็นไบรตันชนะไป สาม จาก ห้า เกมหลังสุดที่ดวลกัน ไม่เคยเจอกันในลีกสูงสุดนะ
Okay.
อ้าวตัวผู้เล่นนะจ๊ะไบรตันวันนี้ลิวิสดังมอยเซสไคเซโดแล้วก็แดนนี่เวลเบกเป็นตัวหลักของพวกเขา ส่วนฟอเรสต์เนี่ยสตีฟคุกแล้วก็เจสซี่เดอะแดนเซอร์ลูกรักลินการ์ดบริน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 พ่องนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็กองหน้าเป็นไตโวอาโวนิยี่นะ
Okay.
คู่นี้ไบรตันบังคับชนะ หนึ่ง ประตู เพื่อแค่จะเสมอตัวนะ ต้องยิงห่าง สอง ประตู พวกแกถึงจะโอเคฟินเฟอร์นะ ซึ่งที่นำดูแล้วมันมากเกินไปกับไบรตันในชั่วโมงนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนยุคของแกรมพอตเตอร์อาจจะมีลุ้นมากกว่านี้ แต่ในมือของโรเบโตเดแชบี้ยังไม่ค่อยลงตัว โอกาสที่จะชนะมี แต่ไม่น่าทะลุถึง สอง ลูก และโอกาสที่ฟอเรสต์จะบุกมาเซอร์ไพรส์แบบแบ่งแต้มอะไรแบบเนี้ยมีมากกว่าในมุมเจ๊ดำ เพราะฉะนั้นวันนี้นะ เจ้าป่า Nottingham Forest
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะ แฟนเพจเจ๊ดำ YouTube โอเคเจ๊ดำ TikTok Jdumofficial ฝากติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยนะอีหอยหลอดนะอ้าวแล้วก็มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกวันกันแล้วกัน โอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ ไปเว้ย